ที่เห็นด้านหลังนั่นคือสนามบินนะคะ เป็นสนามบินเครื่องบินใบพัดเล็กๆค่ะ ที่เราจะเดินทางไปสู่ mestia นะคะ mestia เนี่ยปกติถ้านั่งรถไปก็ประมาณ แปด ชั่วโมงขึ้นไปใช่ไหมคะ แต่ถ้าขึ้นเครื่องไปเนี่ยก็ประมาณแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวนัทจะพาไปดูรีวิวการขึ้นเครื่องบินใบพัดนะ เพื่อที่จะไปถึง mestia ค่ะ โอเค เดี๋ยวตามมาเลยจ้ะ
อย่างที่ได้บอกไปแล้วค่ะ วันนี้นัทจะพานั่งเครื่องบินใบพัดสู่เมืองที่มีชื่อว่า mestia ค่ะ เมืองนี้ถ้าต้องนั่งรถจากทบิลิซีเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าต้องมี เก้า ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันใช้ความเร็วไม่ได้เนาะต้องตัดผ่านป่าผ่านเขาค่ะ เราก็เลยร่นระยะเวลานะคะด้วยการบินซะเลยค่ะ จาก แปดเก้า ชั่วโมงเหลือแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น สายการบินที่จะพาเรามุ่งหน้าไปที่ mestia operate โดย Vanilla Sky ค่ะ โดยที่ไม่ได้บินจากทบิลิซีนะคะ เราต้องมาขึ้นเครื่องที่ natakhtari airfield ค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากทบิลิซีเนี่ยประมาณ สามสิบ กิโลเมตร หรือถ้าขับรถมาก็คือครึ่งชั่วโมงค่ะ แนะนำให้จองล่วงหน้านานๆเลยนะคะ แต่จริงๆเขาจะเปิดล่วงหน้าให้ประมาณเดือนหนึ่งได้ค่ะ แต่เต็มเร็วมากเพราะว่าที่นั่งเนี่ยมีแค่ประมาณ สิบ กว่าที่นั่งเท่านั้นนะคะ ราคาค่าโดยสารคือประมาณ เก้าสิบ ราลีหรือประมาณ หนึ่งพัน บาทค่ะ และมีบินแค่บางวันเช็คดูดีๆด้วยนะคะ เครื่องบินเล็กเนี่ยจะบินอยู่ในระยะที่ไม่ได้สูงมากนะคะ เรียกได้ว่าขึ้นข้างบนเนี่ยสามารถที่จะใช้โทรศัพท์แบบ สามจี ยังได้เลยค่ะ แล้วก็มีคลื่นตลอดทางเลยนะคะ นี่คือวิวช่วงแรกๆค่ะ จะเห็นภูเขาหิมะอยู่ไกลๆค่ะ แล้วก็เราก็จะบินเหนือภูเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆ เอาแล้วค่ะ ตอนนี้เราเริ่มเข้าสู่โซนของหิมะแล้วเห็นไหมคะ อ่าลืมบอกอีกอย่างเลยค่ะ ด้วยความที่นัทไม่ทำการบ้านมา นัทไม่รีบขึ้นเครื่องนะคะ ทำให้นัทนั่งผิดฝั่งค่ะ ฝั่งที่สวยมากๆ แล้วบินแบบว่าเรียกได้ว่าละเลียดเขาเลยนะคะ ขึ้นไปต้องนั่งขวามือค่ะ แต่นัทมานั่งซ้ายมือก็จะได้วิวประมาณนี้นะคะ ทุกคนอาจจะมองเห็นว่า อืม ก็อลังการแล้วนะ แต่ไม่เลยค่ะ อีกฟากหนึ่งสวยมากๆ เพราะว่านัทแอบชะโงกหน้าไปนะคะ เครื่องบินเนี่ยบินแบบว่าใกล้ชิดกับภูเขาหิมะเลยค่ะ เสียวก็เสียวค่ะ แต่สวยก็สวยค่ะ ขึ้นเครื่องบินมาแรกๆนี่นัทกลัวมากเลยนะคะ บางคนอาจจะเห็นนัทเดินทางไปนั่นไปนี่ แต่ว่าประสบการณ์กับเครื่องบินใบพัดนั้นนัทไม่เชี่ยวชาญเลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆ กลัวมากๆ แต่พอหลังจากที่เจอวิวประมาณนี้แล้ว อื้อหือ ลืมกลัวไปได้พักหนึ่งค่ะ mestia เป็นเมืองที่คนส่วนใหญ่เดินทางมาเที่ยวเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการ trekking นะคะ ซึ่งก็แน่นอนแหละเมือง trekking ก็ต้องมีภูเขา เข้าใกล้ภูเขาอย่างนี้ก็รู้ไว้เลยว่าเรากำลังใกล้จะถึง mestia แล้วค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือบางช่วงของจอร์เจียที่ mestia เนี่ยอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะคะ วันนี้แดดออกอีกวันหิมะตก ซึ่งถ้าหิมะตกหนักมากๆอากาศปิด flight ก็ cancel ได้ง่ายๆเลยค่ะ ดังนั้นแล้วถ้าใครจะบินข้อแรกเลยคือเช็คพยากรณ์อากาศให้ดี ข้อที่สองเตรียมแผนสำรองในการเดินทางค่ะ กำลังชมวิวหิมะอยู่ดีๆเครื่องสั่นค่ะ <laughs> โอ้โห น่ากลัวมาก แต่ไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่าเครื่องกำลังจะลงค่ะ บทจะลงคือลงแป๊บเดียวถึงพื้นอย่างนี้เลยนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเราก็มาถึง mestia เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
มือสั่น
มีจะได้มีคนหาย
ใช่ มันแปลว่าเราไม่มีตังค์แล้ว <laughs>
โอเคค่ะ อารมณ์ก็ประมาณนี้นะคะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมทิ้งคำถามไว้ให้นัดได้ ขอตัวไปเที่ยว mestia ก่อนนะคะ